โย่สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อโมเดลเครื่องบิน F6F-3 Hellcat ขนาด 1/44 ของค่าย Platz นะครับผม โดยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับผม ก็น่าจะเป็นพวกของตระกูลเดียวกับแบรนด์เดียวกับ F Toy ครับผม โดยเจ้าตัวโมเดลนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ลำนะครับผม 2 ลำทำได้ 3 ลาย อีกลำหนึ่งเนี่ยผมได้แบ่งกับพี่ในกลุ่มสมาชิกไปนะครับผม ก็เลยจะเหลือลำเดียวที่จะทำเป็นตัวเด่นลายปาก ผมว่าจะปากฉลามแหละ ชิ้นส่วนโดยรวมเนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าตัวค่าย F Toy ครับ มันจะคล้ายๆกันมากผม detail โดยรวมนี่ถือว่าสวยมากเลยครับผม โคตรชอบเลย ต่อมาจะทำสีภายในครับ โดยใช้สีไทโทนเขียวมิ้นท์นะครับผม ก็ผสมน้ำนิดนึง ก็จะทำสีภายใน ให้มันเป็นสีที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วกัน เพราะว่ามันจะเขียวสว่างกว่านี้ เขียวขาวมากกว่านี้ครับผม ฉบับสี DIY เนาะ มีสีอะไรก็ปรับกันไป เราก็จะมาทาภายในกัน โดยประวัติคร่าวๆของเจ้าแมวนรกตัวนี้ครับ ก็คือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีแต้มสังหารเยอะที่สุดในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับผมส่วนนี้จะเป็นการเก็บรายละเอียดทั้งกระจกในห้องนักบินนะครับ แล้วก็เป็นตัวห้องนักบิน แล้วก็เอาทั้งสองปีกส่วนปีกเนี่ยมาประกบกันครับผมอันนี้เป็นการทดลองเอาปากกาของผมมาตัดเส้นทำให้เป็นเส้นด้านในเวลาทำสีมันจะเห็นเป็นรอยดำๆด้านในของสีให้มีมิติมากขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่าสีจะทำให้รอยนี้มันลอกไปเปล่า นี่ก็จะเป็นถังน้ำมันนะผมประกอบเตรียมไว้ แล้วก็จะมาติดล้อเพื่อรอทำสีกันเลย อันนี้ก็จะเป็นดาดฟ้าเครื่องบินนะครับที่เตรียมดาบไว้ ต่อมาก็ทำสีใต้เครื่องครับเป็นสีไทโทนสีขาว ก็ทาสีนี้ประมาณ 3-4 ชั้นครับผม สีมันก็จะออกมาประมาณนี้ขาวสวยผ่องมาก ต่อไปก็จะเป็นสี ด้านข้างของเครื่องครับผม จะเป็นสีของวาเลโฮครับ ก็ทาประมาณ 3-4 รอบครับ ต่อมาก็ทาสีด้านบนครับ เป็นสีของวาเลโฮอันเดียวกันครับผม จะเป็นอีกเบอร์สีหนึ่งครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จากนั้นก็ติด decal ครับ ซึ่ง decal ของพาร์ทนี่คมมากเลยนะ คมแล้วก็เห็นชัดมาก อันนี้ก็จะเป็นทำ detail สีลอกรอยถลอกตามการใช้งานนะครับผม อันนี้ก็จะทำขาวเพื่อตัดเส้นนะครับผมให้เป็นรอยขาวที่เห็นชัดขึ้น แล้วก็ ใช้ของวาเลโฮเพื่อตัดเส้นเหมือนกัน อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับกับเจ้าตัว F6F Hellcat แมวนรกแห่งแปซิฟิกครับผม ก็ช่วงนี้ที่หายหน้าหายตาไปนี่ก็ต้องขอโทษนะครับ พอดีหลายอย่างนะครับ ทั้งย้ายที่พักอีกแล้ว แล้วก็เพิ่งกลับมาจากท่องเที่ยว ก็จะรีบกลับมาผลิตคอนเทนต์เพื่อให้ทุกคนนะครับได้ชมกันอีกยังไงก็ติดตามกันด้วย